อย่าทำให้คนสี่แบบนี้เสียใจนะคะ คนสี่แบบนี้คือคนที่หายากในชีวิตของคุณเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอเขานะ ต้องรักษาเขาให้ดีๆนะคะ เพราะว่าคนสี่แบบนี้ มันไม่ง่ายที่คุณจะพานพบในชีวิตนะคะข้อแรกนะคะก็คือคนที่รักและหวังดีกับคุณ คนประเภทนี้เป็นคนที่เขารักคุณด้วยความจริงใจ เป็นคนที่เขาอยากเห็นคุณได้ดิบได้ดี เป็นคนที่เขาคอย support คอยสนับสนุน คอยเป็นกำลังใจให้คอยอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงเขายังอยู่เพื่อคุณ เช่นพ่อแม่ของเรานะคะ เพื่อนสนิทของเราญาติของเรา หรือคนที่คุณรู้จักแล้วคุณสนิทสนมไว้ใจด้วยอะค่ะและไม่เคยทำให้คุณเสียใจเลยเนี่ยคนแบบนี้คุณต้องดูแลเขาดีๆนะคะ วิธีการก็คือเราพยายามขอบคุณนะคะ แล้วก็แสดงความซาบซึ้งใจที่เขาทำสิ่งนี้เพื่อเราที่เขาคอยสนับสนุนเราที่เขาคอยอยู่เคียงข้างเรา มันจะช่วยทำให้เขาอะค่ะรู้สึกใจฟูขึ้นมาได้นึกออกใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเห็นเขาเป็นหน้าที่หรือว่าเห็นเขาเป็น เขาก็ทำเป็นเรื่องปกติไม่เอาไม่เอานะคะ เราต้องแสดงความซาบซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณเขาอยู่สม่ำเสมอด้วยนะจำไว้นะเวลาเขาไม่อยู่คุณจะคิดถึงคนประเภทนี้มากๆ ข้อที่2นะคะ คนที่ช่วยเหลือคุณในยามที่คุณลำบาก คุณจำไว้นะ มนุษย์เรานะคะ ยามที่เราลำบากในชีวิตเนี่ย เราจะหันไปหาคนมาช่วยเหลือเราเนี่ยยากมากนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยเขาจะไม่วิ่งเข้าหาความทุกข์เขาจะวิ่งเข้าหาความสุข เพราะฉะนั้นที่ใดมีความทุกข์เนี่ยมนุษย์จะวิ่งหนีนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์อะค่ะ เกิดแบบว่าหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้คุณเนี่ย คุณรักษาคนแบบนี้ไว้ให้ดีๆ เมื่อไหร่ที่คุณมีโอกาสตอบแทนนะคะ ก็ให้พยายามที่จะช่วยเหลือเขาตามกำลังที่คุณจะทำได้ แล้วก็อย่าทำให้คนเหล่านี้ค่ะรู้สึกว่าการช่วยเหลือของเขาเป็นสิ่งที่ไร้ค่านะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยคุณต้องแสดงความขอบคุณนะคะ แสดงความมีน้ำใจหรือว่าตอบแทนเขาบ้างด้วยนะคะ ในยามที่คุณมีโอกาสแล้วก็พร้อมที่จะทำได้ ข้อที่3ค่ะ คนที่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ จริงๆอันเนี้ยมันหมายรวมถึงทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเรานะคะ พี่น้องเราเขาก็ซื่อสัตย์กับเราได้นะนึกออกใช่ไหมคะ หรือว่าคนรักของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายที่คนคนหนึ่งอ่ะจะมีความซื่อสัตย์โดยแบบความบริสุทธิ์ใจจริงๆนะคะ มันต้องผ่านการเอาชนะใจตัวเองนะ มันต้องสะสมบารมีทางใจมันพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยพอเห็นอะไรที่แบบอยากได้อยากนั่นขึ้นมาก็คือบางทีก็ยอมไม่แบบให้ความซื่อสัตย์กับคุณ ยอมทรยศเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเจอคนที่ซื่อสัตย์นะคะ จงให้ความซื่อสัตย์กลับไปด้วย แสดงออกถึงความจริงใจนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเนี่ยคือสิ่งที่มีค่าและคุณเห็น คุณรับรองได้เลยว่าคนที่เขาซื่อสัตย์กับคุณ แล้วคุณซื่อสัตย์กลับเนี่ยมันจะเป็นความรักที่ มันแข็งแรงมากๆ ข้อที่4นะคะ คนที่ให้โอกาสคุณ เห็นไหมครูว่าข้อ4เนี่ยเป็นสิ่งที่หายาก นะคะ บางคนเนี่ยต้องอาศัยช่วงจังหวะเวลาของชีวิตด้วยเนาะไม่ใช่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะเจอเลยบางทีเป็นไปไม่ได้ บางคนเนี่ยชีวิตหนึ่งได้รับโอกาสครั้งเดียว บางคนช่วงชีวิตหนึ่งแทบจะไม่เคยเจอโอกาสดีๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราเจอคนคนนั้นนะคะที่เขาหยิบยื่นโอกาสให้เราโดยที่แบบ เขาเห็นในความสามารถของเรานะคะหรือว่าเห็นในคุณงามความดีของเรา จงขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งใจกับโอกาสนั้นมากๆนะคะแล้วก็ทำโอกาสนั้นนะให้มันดีที่สุดเนาะคว้าเอาไว้แล้วก็ทำให้ดีที่สุด เวลาโอกาสมาถึงเนี่ยคนที่จะประสบความสำเร็จได้เร็วมากนะคะก็คือคนที่เตรียมพร้อมนะคะกับตัวเองอยู่ตลอดด้วยเนาะไม่ใช่ว่าย่ำอยู่กับที่ไม่สนใจอะไรเลยพอโอกาสมาถึงคว้าไว้บางทีก็คว้าไว้ไม่ได้ รักษาไว้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องทำตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเนาะพยายามพัฒนาตัวเองตลอดเมื่อโอกาสมาถึงอะค่ะคุณก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายโดยที่คุณไม่ต้องแบบว่า แบบเหนื่อยยากมากมายนะคะโอเคนะคะทั้งหมดนี้นะครูยาคิดว่าเป็นคน4แบบนะคะที่คุณจะต้องไม่ทำให้เขาเสียใจเนาะเพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่หายากนะคะแล้วก็ ช่วงชีวิตหนึ่งอะบางทีอาจจะไม่ได้พบเลยก็ได้นะคะโอเคนะครูเกรซฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกนะคะ